เช้าตรู่พี่เรือนคำจะจัดการงานบ้านต่างๆ เข้าครัว เตรียมกับข้าว ดูแลแม่ที่ชราภาพมากแล้ว เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย ก็จะวานให้หลานชายขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปส่งยังที่ทำงานที่อยู่ห่างจากบ้านไปเพียง2 กิโลเมตร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหลายร้อง ตำบลป่าแงะ อำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงรายแห่งนี้ คือที่ทำงานของพี่เรือนคำมากว่า 10 ปีแล้ว โดยทุกวันจะมีผู้ป่วยที่ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดแข้งปวดขา หรือเจ็บป่วยจากอาการอื่นๆ เข้ามารับบริการที่นี่จำนวนมาก บางรายก็จะถูกส่งมาที่อาคารแพทย์แผนไทย ให้พี่เรือนคำได้นวดรักษา ซึ่งไม่ว่าใครในตำบลนี้ ต่างก็ยอมรับในฝีมือนวดของพี่เรือนคำกันทั้งนั้น
ปีนะครับนวดก็ดีอยู่ ดีมากเวลาเขามานวดมันก็สบายนะเปิ้นนวดนี่ ยังเปิ้นจับเส้นนี่เก่งนะครับ มีฝีมือในเทคนิคของเปิ้นนะครับคนอย่างเขานี่ยังชวนได้บีบไปเลยได้นวด
ปีเรือนคำเปิ่นก็นวดดีเจ้า คลายเส้นถูกคลายเส้นคลาย ปวดกล้ามเนื้อที่ไหนก็หายดีเจ้า แม้จะพิการทางสายตาเปิ่นก็มีเทคนิคของเปิ่นนะเจ้าเนาะ เปิ่นเก่ง
เมื่อเกือบ 20 ปีที่แล้ว พี่เรือนคำป่วยเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อม จนตาพิการมองไม่เห็น แต่ด้วยต้องหารายได้ดูแลตัวเองและแม่ที่ป่วยและชราภาพจนเดินไม่ได้ จึงตัดสินใจเข้าไปเรียนการนวดไทยที่ศูนย์ฝึกอาชีพหญิงตาบอดสามพราน จนจบหลักสูตรก็กลับมาทำอาชีพรับจ้างนวดแผนไทยที่บ้าน
อยากจะไปหาอาชีพ นวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันจะได้ มีเงินเพื่อจะมาเลี้ยงดูตัวเอง เลี้ยงดูแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปสมัครที่ศูนย์ฝึกอาชีพหญิงตาบอดสามพรานก็เรียนนวดที่นั่นนะคะ ตอนแรกคือกลัวก่อนเนาะ พอตอนหลังเรารู้สึกว่า เอ๊ะเรานวดเขาไปแล้ว แล้วเขารู้สึกว่า มันหายจาก การเจ็บปวดของเขาอะเราก็รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าขึ้นเนาะ พอตอนหลังมาซิสเตอร์ก็ ส่งให้มานวดที่ทางศูนย์เขาเรียกว่าศาลาเนาะศาลานวด ช่วยสอนนวดประมาณ2 ปีหรือ3 ปีเนี่ยค่ะที่ศูนย์นะแล้วพี่ก็ อยากมาดูแลแม่ อะไรอย่างเงี้ยก็เลย ต้องเริ่มมาที่บ้านเรานี่มันต้องเริ่มนับหนึ่งไงใช่ไหมเพราะเขายังไม่รู้จัก คนตาบอดดี
จนเมื่อปี 2550 ทางเทศบาลตำบลป่าแงะ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหลายร้อง ได้เห็นความสามารถและคุณค่าของผู้พิการในชุมชน จึงจัดงบประมาณมาจ้างให้พี่เรือนคำได้ทำงานเป็นหมอนวดแผนไทยที่นี่เป็นครั้งแรก
ผู้บริหารด้านการเมือง ก็คือท่านนายกนะครับอดีตท่านนายก ตอนนี้ท่านไม่อยู่ละ คนเก่าแต่หลังจากนั้นก็มีการสานต่อ ค่าจ้างก็ 1,500 บาท ก็ให้ช่วยกัน1ตำแหน่ง ว่ารพ.สต.เรานะ ยังขาดเรื่องของผู้ให้บริการด้านการแพทย์แผนไทยเรื่องการนวดอะไรนะครับ
ก็ตอนนั้นได้เดือน 1,500 นะมา วันจันทร์พุธศุกร์ 1,500 อย่างน้อยเราให้คนเขาได้รู้จักว่าคนพิการ ทำงานเป็นยังไงอะไรเงี้ย
พี่เรือนคำได้เข้าฝึกอบรมหลักสูตรผู้ช่วยแพทย์แผนไทยจากมูลนิธิเพื่อเด็กพิการ และสอบได้ใบประกอบโรคศิลปะ สาขาการแพทย์แผนไทย ประเภทการนวดไทย เป็นกำลังสำคัญในการช่วยงานให้กับรพสต.เรื่อยมา จนเมื่อปี 2560 ทางท้องถิ่นประสบปัญหาเรื่องงบประมาณทำให้ต้องมีการยื่นเรื่องเสนอให้มีการจ้างงานผู้พิการไปยังภาคเอกชน ตามมาตรา 35 ของพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
ปีที่แล้วนี่รู้สึกว่า งบเทศบาลไม่มีเนาะตอน 6-7 เดือนนะโอ้คิดหนักเอ๊ะเราจะไปอยู่ที่ไหนแม่เราก็ห่วงเขาบอกว่าจะมี อะไรเกี่ยวกับบริษัทเนี่ยค่ะที่ ทำงานเกี่ยวกับบริษัทเนาะแต่ ได้เงินจากบริษัทแต่ทำงานอยู่ที่รพ.สต.คือหมอลงเขาก็ช่วยเหลือค่ะติดต่ออะไรเงี้ยค่ะ
คือมันไม่เรื่องง่ายเลยนะครับจู่ๆเราจะทำเรื่องไปขอไป บางทีเขาจะรู้ไหมคิดอย่างนั้นนะครับว่า ผู้พิการของเราเนี่ยศักยภาพจะถึงไหมเขา จะให้จ้างไหมบริษัทซึ่งเราก็ไม่แน่ใจก็หลายปัจจัยเหมือนกัน ได้ทำเอกสารประกอบ <coughs> ซึ่งตามเงื่อนไข ถ้าเราศึกษาทางเว็บนะครับก็จะมีเงื่อนไขเรื่องของประวัติเรื่องของลักษณะงานเรื่องของ ศักยภาพเรื่องของความรู้ความสามารถเรื่องของวุฒิบัตร หลังจากนั้นก็ได้รับการจ้างมาได้ตอบกลับจากทางบริษัท
ก็ดีใจ <laughs> ดีใจที่อยู่ใกล้แม่ทำงานเพราะไม่อยากไปไกลไม่อยากอยู่ในเมืองหลวงอ่ะมันแออัด
ทุกวันนี้พี่เรือนคำได้รับเงินเดือน 9,125 บาท จากบริษัทเอกชนที่ตั้งอยู่ที่กรุงเทพ โดยมีสัญญาจ้าง 1 ปี และจะส่งรายงานการทำงานเป็นภาพถ่ายให้กับผู้ว่าจ้างผ่านโทรศัพท์มือถืออยู่เสมอ ภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่หมอนวดไทยในชุมชนบ้านเกิด มีอาชีพที่สมศักดิ์ศรีที่ได้รับโอกาสและการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนในสังคม
ก็ภูมิใจค่ะที่ว่า เราได้งานได้เงินจากอาชีพที่เราทำ ด้วยตัวของเราเองด้วยมือน้ำพักน้ำแรงเนาะเขาเรียกว่าน้ำพักน้ำแรงอ่ะก็ภูมิใจค่ะที่ว่าอย่างน้อยเราไม่ได้ไปพึ่งพาใครอะไรอย่างเงี้ยเราพึ่งพาตัวเอง เลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูแม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผู้พิการบางคนบอกว่าจริงๆแล้วเงินเดือนเราก็ไม่ได้หวังมากแต่อยากมีงานทำ บางคนบอกว่าอย่างพี่เรือนคำนะครับ อยากจะช่วยหมออยากจะอยู่ใกล้บ้าน แต่ก่อนเราได้เงิน 3,000 5,000 เราก็ยังอยู่ได้ ถึงแม้เราจะได้ช้าหน่อยหรือไม่ได้จะทำงานเผื่อหมอไปสักเดือน3 เดือนก็ไม่เห็นเป็นไรอันนี้คือ แบบอย่างที่ดีอ่ะคือเขายังมี ของความเป็นคนอยู่ว่า เราอ่ะไม่ได้หัวใจพิการ